review จอยรุ่นใหม่นะครับ เป็นจอยแบบมีสายนะครับ นานๆทีจะมีมา ให้รีวิวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จอยพวกจอยมีสายเนี่ยราคามันใกล้เคียงกับไร้สายเลย ถ้าเจอไม่ตัวที่ถูกๆจริงก็ไม่ค่อยน่าสนใจครับ ตัวนี้มันแบบ เป็นแบรนด์ machenike นะครับ เป็นแบรนด์ที่ทำตลาดในไทยแล้วก็ทำตลาดของทั่วโลกครับของจีน เห็นว่ามีภาษาไทยด้วยคู่มือมันมี ภาษาไทย ตัวกล่องก็เพนเทียมดี ดูหรูหราดีนะครับ ตัวกล่องรอบๆมี serial number เลยไม่รู้ว่ามีจริงไหมตรงกับ จอยไหมแล้วดูกัน ตัวแพ็กเกจทำมาดีนะครับ มีสติ๊กเกอร์อะไรแปะรอบเลย แกะมาก็จะเจอตัวจอยนะครับ จะเป็นคู่มือ ก็มีทุกภาษา มีภาษาไทยไหม มีภาษาไทยด้วยครับ คู่มือภาษาไทย ลักษณะจอยก็รูปร่างหรูหราดีนะครับ มีสายยาวประมาณ2 เมตร นี่จะเป็นสักๆหน่อย โดยทั่วไปครับปุ่มก็ครบครับ รูปทรงคล้ายเหมือน Xbox เลยนะครับ ไกปืนกดหนักเบาได้เร่งเครื่องแบบ เกมแข่งรถ เร่งน้ำหนักได้นะครับตัวนี้ ดังก๊อกแก๊กนิดหน่อย ปุ่มเป็นแบบมาตรฐานเหมือน Xbox ครับ มีแค่1 3 4 B A X Y L 1 L 2 L 2 L 1 L 2 D page อนาล็อก ที่ใช้ก็แค่เสียบสายแล้วก็ใช้งานครับ เดี๋ยวลองมาใช้งานกันดู เรามา ทดสอบจอยกันดูนะครับ ดูพวกค่า ปุ่มอะไรต่างๆครับ มันนิ่มมาก เรามาดูจอยค่า deadzone ตรงนี้ครับ มาหลอกทั้งสองข้าง 0.6 กับ 0.5 ไม่ถึง 1 ครับ ถือว่า deadzone ดีมากเลยสำหรับจอย ตัวนี้นะครับ deadzone 0.5 เห็นไหมครับ โหใช้ได้เลย ดูสั่นกัน สั่นก็นึบๆดี นี่มาลองเล่นเกมบ้างครับ ใช้ได้ดี ลองใช้พวกดีเพจเล่นท่าดิ มันก็กดลื่นดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ ถือว่าเป็นจอยคุณภาพดีตัวหนึ่งเลย น้ำหนักก็ ไม่มากไม่น้อยครับ ถือว่าน้ำหนักอยู่กลางๆ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับจอย ราคาถูกครับ ราคาไม่แพงมากตัวนี้ เป็นแบบมีสายเสียบง่ายใช้ง่าย เสียบปุ๊บแล้วเล่นได้เลยไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากไม่ต้องห่วงแบตหมด แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใต้คลิป ใครสนใจก็กดสั่งซื้อกันได้นะครับ